คลิปนี้ปักหมุดไปตามกันได้เลยค่ะ พาไปศาลเจ้าพลังแรงๆในโตเกียวถึง 4 แห่ง ทั้งเรื่องงานสุขภาพโชคลาภเงินทอง ถ่ายรูปสวยแล้วก็เดินทางสะดวก กลับมาเนี่ยบอกได้เลยว่าปังมากๆ พร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ
Good morning ค่ะ วันนี้นะคะก็มาทานข้าวเช้ากันที่โคเมดา Coffee นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น coffee shop น่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็อาหารอร่อยมากด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปทัวร์ศาลเจ้ากันค่ะ เรียกว่าเป็นศาลเจ้าที่มีทั้งแบบประวัติความเป็นมาที่ดี แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะคะ แต่ละที่เนี่ยมีsignature มากๆเลย ก็จะไปที่ไหนกันบ้างนะคะ รอติดตามกันได้เลย
เริ่มที่แรกก็ต้องมาที่พลังแรงแล้วก็เป็น signature ของวัดในโตเกียวนะคะ ก็คือ sensoji หรือว่าคนไทยเนี่ยเรียกกันว่าวัดอาซากุสะ การเดินทางก็ง่ายมากค่ะ ลงที่สถานีอาซากุสะได้เลย เดินประมาณ 5 นาทีก็ถึง
มาถึงที่แรกกันแล้วนะคะ ก็ที่นี่เลยค่ะ sensoji นะคะ มาเอาฤกษ์เอาชัยไม่ได้มานานแล้วนะคะไหว้พระกันค่ะอะโอ้มวลมหาประชาชนนะคะ Asakusa วันนี้ขนาดมาวันนี้วันธรรมดาเนาะ
ใช่วันนี้วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์นะคะ ช่วงเช้าสายๆแล้วแหละ เพราะว่าเรามัวแต่กินนะจ๊ะ ร้านค้าคึกคักมากๆ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะทุกอย่างกลับมาแบบสู่ภาวะปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีทั้งคนญี่ปุ่นคนต่างชาติ เราก็เจอคนไทยเยอะมากเลยทุกคน
เดินผ่านคาเฟ่นี้น่ารักมากนะคะ Taisho Romankan เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ที่เช่ากิโมโน เดินเล่นตรงหน้าวัดก็เพลินแล้วค่ะ ทั้งขนมของกินของฝากเพียบ ด้านในเนี่ยคนแน่นนะคะ มีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนญี่ปุ่นที่มาไหว้พระขอพร ที่นี่เนี่ยพลังแรงค่ะ โดดเด่นทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเรียน เงิน ความรัก สามารถขอพรได้ทั้งหมดค่ะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกระถางธูปก็โกยเลยจ้า เงินไหลมาเทมา เอาจริงนะไม่รู้ว่าพลังจากวัดแห่งไหนนะ แต่กลับมาจากทริปนี้คือปังไม่หยุด ใครอยากซื้อเครื่องรางเนี่ยก็มาตรงนี้กันได้เลย
หรือไปเสี่ยงเซียมซีกัน นี่เซียมซีอยู่นี่ อันนี้ค่าเซียมซี100 เยนนะคะ หย่อนเข้าไป
ไม่ใช
เบอร์
่
92 แล้วคนอื่นเขาจะอ่านได้ยังไงอะ
นั่นสิอันไหนคือ92
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นเลขญี่ปุ่นอะอันนี้ 90 นี่ไง 92 อยู่นี่ เอาละ
เอาละครับแล้วมันมีภาษาอังกฤษไหมอ่ะ
มี อุ้ย Good Fortune นะ
อุ้ย
ไม่แย่นะคะ ก็เก็บเอาไว้ อันเนี้ยก็คือถ้าดีก็คือพับแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าตังค์เก็บไว้กับตัว
เอากลับบ้านครับ
ประมาณนี้ ใช่ แต่ว่าถ้าไม่ดีนะคะ ก็ให้มาผูกไว้ตรงนี้ เขาก็จะมีคนมาผูก ซึ่งป้างเองอะผูกประจำเลย ที่วัด sensoji อะจะมีแบบว่าหลายคนอะก็คือแบบว่าเซียมซีแบบดีๆ ออกยากมาก ซึ่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนนั้นที่แบบมาที่นี่ทีไรนะ คือแบบไม่ค่อยได้ Good Fortune แต่ว่าพักหลังอะเหมือนแบบด้วยความที่แบบคนเคลมที่เนี่ยเยอะ เขาบอกพักหลังอะคนได้ Good Fortune กันเยอะก็เลยแบบ เอ๊ยยังไง <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า ก็ยืนประมาณตรงนี้นะ ก็จะเห็นร้านแล้วก็ข้างหลังเป็นเจดีย์สวยค่ะ
เราเดินออกจากตัววัดมานิดเดียวนะคะ ก็มาถึงที่ซูมิดะปาร์ค บรรยากาศดีมากๆนะคะ เหมาะกับการมาเดินเล่น
นี่เรามาถึงเรียบร้อยนะคะ ที่ซูมิดะพาร์คนะคะ จริงๆตรงนี้เคยมาแล้วนี่นา ลืมไปแล้วว่าเคยมา ตรงนี้น่าจะเป็นซากุระเนาะ อันนี้น่าจะเป็นซากุระนะคะ ก็คือเป็นมุมสะพานแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ เวลาถ้าถ่ายมาอย่างเงี้ย ก็จะมีโตเกียวสกายทรีด้วย นี่ค่ะมันจะมีมุมตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เดินมาจากสะพานตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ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 นี่ค่ะ แถวๆบริเวณตรงนี้เลย ก็คือถ่ายไปใช้มือถือของเราเนี่ยแหละถ่ายนะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้ นี่ค่ะ ไปกันค่ะ
และจุดนี้ก็คือซูมิดะริเวอร์วอล์กนะคะ จะช่วยให้เราเดินจาก sensoji ไปถึงโตเกียวสกายทรีได้ในระยะทางที่ใกล้ที่สุด เดินชิลๆข้ามแม่น้ำวิวสวยมีมุมถ่ายรูปสวยๆตลอดทาง
ตรงนี้บรรยากาศดีนะ ยิ่งวันอากาศดีๆนะคะ น่ามาเดินเล่นมากๆเลย วิวสวยนะ บรรยากาศดีค่ะ
เดินมาถึงตรงสวนสาธารณะซูมิดะซึ่งอยู่ติดกับโตเกียวมิซึมาจิ จุดนี้เนี่ยเหมาะกับการนั่งชิลปิกนิกแล้วก็มีมุมถ่ายรูปที่สวยมากๆ
เดินมาตรงนี้นะคะ ตรง park เนี่ยแนะนำให้ไปยืนอยู่ตรงแถวๆนี่ก็คือถ่ายเสยขึ้นไปปุ๊บก็จะเห็นทั้งต้นไม้แล้วก็สกายทรีด้วย
ศาลเจ้าต่อไปนะคะเป็นศาลเจ้าที่อยู่กลางเมืองสุดๆค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภ ลาภลอย และก็คอหวยต้องมาขอเลขเด็ด นั่นก็คือที่ฟุกุโตกุจินจะ นั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานีมิซึโคชิมาเอะนะคะ แล้วก็ออกทางออก A6 เดินเข้ามาในซอยนิดเดียวก็เห็นเลยค่ะ
แล้วก็เดินมาตรงนี้ ก็ถึงเลย ฟุกุโตกุจินจะ
การมาที่นี่ก็คือต้องนั่งสายกินซ่าไลน์มาแล้วก็ทางออกเนี่ยจะอยู่ใกล้มากเลยครับ
เวลาที่เราเดินเข้ามานะคะ ก็อย่าเดินตรงกลาง เพราะว่าตรงกลางเขาก็เป็นความเชื่อนะคะว่า เป็นทางเดินของเทพนะคะ เราก็จะเดินแบบแอบๆอยู่ แล้วก็อย่าลืมโค้งก่อนด้วยนะคะ แล้วก็เดินเข้าศาลเจ้าค่ะ
นี่ถ้าถามว่าพวกเราเล่นหวยไหม คือไม่ได้เล่นหรอกนะ แต่ว่าที่เนี่ยมุมสวยมากจริงๆทุกคน อยากมาเก็บภาพนะคะ คือบรรยากาศเนี่ยเป็นตึกสูงล้อมรอบกับศาลเจ้า สวยแปลกตามากๆ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมมาชำระล้างมือกันตรงนี้ก่อน น้ำเย็นมากๆ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาต่อคิวตรงนี้ ทุกคนนี่เขามีแท่นเซลฟี่นะคะ ให้เราถ่ายกับศาลเจ้าได้ เดี๋ยวมาลองกันดีกว่า เฮ้ย นี่ทุกคนมันได้จริงด้วยอ่ะ คือเป็นมุมพอดีเลยอ่ะ จริง เออ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ อันนี้นะคะเราลงกันที่สถานีทาเมเกะซันโนะนะคะ จะเป็นเบอร์ G6 นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปศาลเจ้าฮิเอะ เดี๋ยวเราหาทางก่อนนะว่าต้องไปตรงไหนอ๋ออันนั้นแผนที่นะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน
อันนี้ชื่อสถานีทาเมอิเกะซังโน
อันนี้เราจะไปตรง
ศาลเจ้าฮิเอะอยู่ตรงนี้ครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็ออกทางออก6
โอเค ไป โอเคค่ะ เราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็นี่ค่ะต้องขึ้นนะคะเฮียจินจะ
ศาลเจ้าฮิเอะนะคะจะอยู่แถวอากาซากะ คนเนี่ยจะนิยมมาขอพรเรื่องธุรกิจการงานความรักแล้วก็เรื่องการแต่งงาน เห็นว่าอยู่ในเนินเขากลางเมืองแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีประวัติยาวนานกว่า 800 ปี จุดฮอตมากๆก็คือเซมบงโทริอินะคะ หรือว่าแนวประตูสีแดงมุมนี้เนี่ยถ่ายรูปสวยมากๆค่ะ
ชอบมาถ่ายรูปกันเยอะ ก็จะเป็นแบบโทริอิแบบนี้นะคะศาลเจ้านี้ก็แนะนำเนาะสวยมุมถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เดินทางไม่ได้ยากมาก ก็คือเมโทรถึงลองมาแวะถ่ายรูปเล่นกัน แล้วก็มาไหว้พระกันค่ะ มากันอีกหนึ่งศาลเจ้านะคะศาลเจ้าเนี้ยคือต้องมาตลอดนะคะ มาเรียกว่าถ้ามาโตเกียวก็คือมาทุกปีนะคะ คือฮานาโซโนะจินจะนะคะ เขาจะอยู่ที่ shinjuku ค่ะ ก็คือใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการศิลปะบันเทิงอะไรใดๆนะคะ ก็ควรจะมาไหว้กันสักครั้งนะคะ เพราะว่าสำหรับตัวว่าคือได้ผลจริงๆ คือขอแล้วก็แบบปังมากนะคะ กลับไปงานรัวมาก ก็เลยเวลามาก็จะแวะมาขอบคุณแล้วก็แวะมาขอพรค่ะตรงนี้นะคะ ปกติเขาจะคึกคักกลางคืนนะ อันนี้ก็เลยเห็นว่าเป็นการปิดๆอยู่นะคะ
วิธีการที่มาง่ายที่สุดนะคะ คือลงที่สถานี shinjuku ซันโจเมะแล้วก็ออกทางออก E2 นะคะ ก็จะถึงเลยนะคะ คือเดินในสถานีพักใหญ่นะ แต่ว่าออกมาก็เจอเลยค่ะ แต่ถ้ามาลงที่สถานี shinjuku ก็ออกทางออก East Exit นะคะ เดินมาประมาณเกือบๆ10 นาที
ก่อนอื่นนะคะ มาถึงศาลเจ้าหรือก็วัดนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นก๊อกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ก็ออโต้น้ำเย็นมากน้ำเย็นมาก ป้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ขอพรกัน ชอบมากที่นี่พลังดีมากค่ะ
ที่นี่สามารถขอพรได้ทุกด้านนะคะ แต่ว่าที่เขาดังที่สุดนะคะ เรื่องงานศิลปะแล้วก็บันเทิงค่ะ
พอไหว้ขอพรเสร็จนะคะ ก็แนะนำให้ลงมาซื้อโอมาโมริตรงนี้นะคะ จะมีขายหลากหลายแบบเลยนะคะ ก็จะมีโอมาโมริหลายแบบ แต่แบบที่ฮิตที่สุดนะคะ ก็คือป้ายสีแดงนะคะ ก็คือเรื่องวงการศิลปะและบันเทิงนั่นเองนะคะ แล้วก็ถุงเงินใช้ดีมาก นี่はい、ありがとうございますนี่ค่ะ นี่ก็คือโอมาโมริที่ฮิตที่สุดนะคะ ก็จะเป็นป้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีกระดาษนะคะ ก็เอาไว้เขียนคำขอพรก็ได้ค่ะ ตาม marketing ของเขาคือมีอายุ 1 ปีพอ 1 ปีนะคะ ก็มาซื้ออันใหม่ค่ะ นอกจากที่เราจะมาขอพรให้กับตัวเองนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยก็คือจะมาขอพรให้ศิลปินที่ตัวเองชอบด้วย อย่างเช่นแบบขอให้เขาแบบโด่งดังมากขึ้นนะคะ หรือว่าขอให้ศิลปินสุขภาพแข็งแรงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะชอบมาขอกันที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือเสริมด้านศิลปะวงการบันเทิงมากๆนะคะ ก็เป็นว่าใครที่ชอบนะคะ เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็มาขอพรกันได้ที่นี่ค่ะ แนะนำมากๆค่ะ โอเคสำหรับศาลเจ้าในโตเกียวนะคะ จริงๆมีหลากหลายที่นะ แต่เดี๋ยววันนี้แนะนำประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็รอชมได้ในคลิปหน้าๆค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย